الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้มาดูหะดีษที่ลำดับที่23นะครับ หะดีษลำดับที่23นะครับวันนี้เป็นหะดีษสั้นๆนะครับบทเรียนก็คงจะไม่นานนะครับใครที่เข้าช้าก็ คงจะ ไม่ทันนะครับวันนี้ قال المصنف رحمه الله تعالى الحديث الثالث والعشرون عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يقولن أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت اللهم ارحمني إن شئت ليعزم المسألة فإنه لا مكره له متفق عليه มาดูความหมายนะครับดูความหมาย หะดีษนะครับรายงานจากอบีฮุไรเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ แท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลายะกูลันนะอะฮัดุกุม คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านอย่าได้พูดโดยเด็ดขาด ว่าอัลลอฮุมมัฆฟิรลีอินชิตะ โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรง อภัยโทษให้แก่ฉันด้วยหากพระองค์ทรงประสงค์ อัลลอฮุมมารฮัมนีอินชิตะโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงให้ความเมตตาแก่ฉันด้วยเถิดหากพระองค์ทรงประสงค์ ลิยะซิมิลมัสอะละห์ เพราะว่า จงมั่นใจกับการขอ จงตั้งใจอย่างแน่วแน่กับการขอ ฟะอินนะฮูลามุคริฮะละฮู เพราะแท้ที่จริงแล้วพระองค์อัลลอฮ์นั้นไม่มีผู้ใดบังคับพระองค์ได้ นะครับ รายงานพ้องต้องกันโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าภาษาเราเขาเรียกว่าใช้คำว่าอิสติสนะนะครับเหมือนกับใช้คำว่า อินชิแต่หากพระองค์ทรงประสงค์ <coughs> เป็นการ เขาเรียกว่า ใช้คำอิสติสนะใช้คำเหมือนกับว่า ยกเว้นนะครับ มาดูคำอธิบายนะครับ ในอธิบายบอกว่าลียะซิมินมัสอะละ ก็คือให้ขอด้วยความตั้งใจโดยที่ไม่ต้องไปเผื่อ อิสติสนะนี่ก็คือเหมือนกับว่ามีการเผื่อ ก็คือในการขอ ในนบีใช้คำว่าลียะซิมินมัสอะละ จงมั่นใจในการขอ นะครับจงตั้งใจแน่วแน่จงมั่นใจในการขอหมายความว่า ก็เวลาขอห้ามเผื่อนะครับห้ามเผื่อว่า ถ้าจะได้ถ้าจะไม่ได้ อะไรเหล่านี้นะครับ มาดู ข้อห้ามของหะดีษนี้ นะครับ ที่ท่านนบีบอกว่าอย่าได้พูดโดยเด็ดขาดนะครับคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน อย่าได้พูดโดยเด็ดขาด คำว่าอย่าได้พูดโดยเด็ดขาดเนี่ยข้อห้าม ที่ท่านนบีได้ห้ามหน้าที่นี้เนี่ย นะครับหมายความว่าอย่างไร นักวิชาการมีความเห็น ออกเป็นสองทัศนะนะครับอัลอวัลมักรูฮุนบอกว่าข้อห้ามนี้เป็นมักรูฮ์ก็คือไม่ได้เป็นบาปใครขอดุอาอย่างนี้ ไม่ได้เป็นบาปแต่เป็นเขาเรียกว่าไม่ชอบให้กระทำเขาเรียกว่ามักรูฮ์ในหลักของศาสนานี้คือความเขาเรียกอะไรนะความเห็นของ ทัศนะที่หนึ่ง นะครับก็เป็นคำพูดของท่านกอดีอัลกอดีอียาดท่านนาวาวี ท่านฮาฟิดอิบนุฮะญัร โดยได้ ยึดหลักฐานจากหะดีษอัลอิสติคาเราะห์ หมายถึงว่า หะดีษอิสติคาเราะห์เนี่ยเราก็ คนที่เคยขอดุอาอิสติคาเราะห์เนี่ย ก็น่าจะจำได้ว่า ในข้อความหนึ่ง ที่บอกว่าหากพระองค์รู้ว่า เรื่องราวของฉันอันนี้ ดี สำหรับฉัน ดีแก่ฉัน ในศาสนาของฉันในการใช้ชีวิตของฉันในชีวิตบั้นปลายชีวิตบั้นปลายในวันโลกหน้าของฉัน ขอพระองค์ทรงกำหนด เรื่องนี้ให้แก่ฉันให้ความสะดวกให้ความบารอกะห์ ประมาณนี้นะครับนี่คือเหมือนกับว่าหากพระองค์ทรงรู้ว่าเรื่องนี้อะไรเงี้ย คือก็เลยทำให้ข้อความลักษณะคล้ายๆอย่างนี้มีอยู่ใน บทดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยนักวิชาการเหล่านี้บอกว่าที่นบีห้ามในหะดีษนี้เนี่ยที่ท่านนบีห้ามขอดุอาอย่างนี้ ก็เป็นแค่มักรุฮ์ไม่ถึงกับบาปไม่ถึงกับฮารอม อันนี้แต่ว่าก็จะมีคำตอบบอกว่าอันนัลมัซกูรฟีหะดีษอิสติคาเราะห์อัตตะลีกบิอิลมิลลาฮ์วะอิราดะติฮิ จะตอบกลับไปว่าตอบกลับไปกับนักวิชาการที่มีความเห็นอย่างนี้ นะครับว่าที่บอกว่าเป็นมักรุฮ์เนี่ยนะครับบอกว่า ในคำกล่าวตอนดุอาอิสติคาเราะห์เนี่ยจะมีการ เชื่อมโยงกับความรู้และความประสงค์ของอัลลอฮ์ นะครับ อินนะกะตะละมุวะลาอาลัมพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ฉันไม่รู้ อะไรเงี้ย อินนะกะ อันตะอัลลามุลกุยูบพระองค์ทรงรู้ในสิ่งที่เร้นลับในดุอาอิสติคาเราะห์นะครับ อัลลอฮุมะอินกานะฮาซัลอัม ค็อยรุลลี หากว่าเรื่องนี้มันดี หากว่าเรื่องนี้ดีสำหรับฉัน อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือข้อความนะทีนี้ข้อความนั้นจะมีการเชื่อมโยงกับความรู้ความประสงค์ของอัลลอฮ์ ซึ่ง บ่าวไม่รู้บั้นปลายว่ามันดีหรือไม่ดี นะครับส่วนหะดีษนี้เนี่ย ที่ขอดุอาว่าโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้แก่ฉันหากพระองค์ทรงประสงค์เนี่ย อันเนี้ย เขาบอกว่ามันต่างกันกับหะดีษอิสติคาเราะห์เพราะว่าการอภัยโทษของอัลลอฮ์ หรือว่าความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าพระองค์มีอยู่แล้ว แล้วมันดีอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องไป คือเหมือนกับว่าอะไรนะไปสงสัย นะ คือการขอเผื่อเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นการสงสัย ในการอภัยโทษของอัลลอฮ์หรือในเรื่องของความเมตตาของอัลลอฮ์ นะครับ อันนี้ เขาบอกว่าต่างกันกับหะดีษ อิสติคาเราะห์ ก็เลยนบี ก็เลยห้ามนะครับอันนี้และทัศนะที่สองบอกว่าคำพูดของท่านนบีเนี่ยนะครับ ที่บอกว่า พวกอะไรคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านนั้นอย่าได้พูดอย่าได้ขอเป็นอันขาดว่า ในคำพูดคำข้อห้ามเนี้ย นักวิชาการกลุ่มที่สองบอกว่าเป็นที่ต้องห้าม นะครับ ก็เป็นทัศนะของท่านฮาฟิซอิบนุอับดินบัร นะครับ ท่านบอกว่าพื้นฐานเดิม ของการห้ามเนี่ยคือฮารอม นะครับเพราะว่าการไป ผูกมัดอยู่กับความประสงค์ ว่าถ้าพระองค์ทรงอะไรถ้าหากว่าขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้แก่ฉันหากพระองค์ทรงประสงค์ในคำพูดเนี้ย มันเป็น พูดประหนึ่งว่าพระผู้อภิบาลพระองค์อัลลอฮ์นั้น ไม่มีความสามารถ นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหลวไหล และก็มาเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ นะครับ ทัศนะที่สองผู้เขียนหนังสือก็บอกว่าเป็นทัศนะที่มีน้ำหนักมากกว่าก็คือคำพูดของท่านนบีเนี่ย ที่พูดอย่างนี้ก็คือเป็นทัศนะ เป็นคำพูดที่บอกว่าการขอดุอาอย่างนั้นเป็นที่ต้องห้ามเป็นฮารอมนะครับ การขอบอกว่าขอว่ายังไงขอว่า โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้แก่ฉันหากพระองค์ทรงประสงค์ ขอพระองค์ทรงให้ความเมตตาแก่ฉันหากพระองค์ทรงประสงค์การขอลักษณะอย่างนี้ถือว่าฮารอมนะครับตามข้อห้ามของหะดีษนี้ นะครับเป็นทัศนะที่มีน้ำหนัก นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า ตัวแปรที่ห้ามมันมีอยู่3ประการหนึ่งเลย นะครับในหะดีษเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเกิดความรู้สึกว่า อัลลอฮ์นั้น ถูกบังคับ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เลยในเรื่องนี้นะครับอันที่สอง มีความรู้สึกว่าเรื่องที่เราขอนั้นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับอัลลอฮ์เหลือเกิน เป็นเรื่องที่หนักอึ้งสำหรับพระองค์เหลือเกิน หรือว่าพระองค์ อาจจะไม่มีความสามารถอะไรประมาณนั้นใน เขาเรียกว่า ในการขอลักษณะอย่างนั้นมันจะส่อไปทางนั้น ซึ่ง จริงๆแล้วสำหรับอัลลอฮ์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยไม่ได้เป็นดังที่กล่าวมาเลย นะครับ เพราะว่าในบางรายงาน ของหะดีษเนี่ยในบางรายงานอื่นเนี่ยจะมีคำว่าวะลากิลลิยะซิมินมัสอะละฮ์ วันยุอัซซิมอัรรักบะฮ์ฟะอินนัลลอฮะลายะตะอาซะมุฮุชัยอุนอะตาฮู ในบางรายงานนี้บอกชัดเจนเลยนะครับบอกว่า แต่ว่าจะต้องมั่นใจในการขอจะต้องมีความหวังอย่างจริงจัง และก็แท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้น จะไม่มีสิ่งใด ที่จะเป็นความลำบากในสิ่งที่พระองค์จะประทานให้เลย เนี่ยบางรายงานมีอธิบาย นะครับ แล้วก็ ตัวแปรที่ทำให้ห้าม คำพูดของท่านนบี ในหะดีษนี้ที่บอกว่าเป็นข้อห้ามเนี่ยก็คือ ก็คือบอกว่าการขอลักษณะอย่างนั้นเป็น มันมีความรู้สึกว่า มนุษย์นั้นไม่ต้องพึ่งอัลลอฮ์ก็ได้ ซึ่งมันไม่เหมาะสมไม่คู่ควรเลย นะครับและเป็นการไม่มีมารยาทอย่างยิ่งในการที่คนคนหนึ่งไม่พึ่งอัลลอฮ์นะครับ แต่ว่ามาดูนะครับมาดูว่า อนุญาตให้กล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์ ในการขอดุอา เพื่อเป็นการตะบัรรุกก็เรียกเป็นการขอบารอกะฮ์จากอัลลอฮ์ นะครับ ใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์นี่ก็คือเหมือนลักษณะเหมือนเผื่อ เหมือนกันนะครับ ท่านฮาฟิซอิบนุฮะญัร ได้บอกว่าขออย่างนั้นได้ อาลาซาบิลิตะบัรรุกนะครับเพื่อเป็นการ ขอบารอกะฮ์จากอัลลอฮ์ ใน คือเหมือนกับว่า แสวงหาบารอกะฮ์จากอัลลอฮ์ในการขอดุอาด้วยนะครับ มีรายงานจากท่านอิบนีอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เข้าไปหา อาหรับ เบดูอินอาหรับบ้านนอกเนี่ยคนหนึ่งนะครับไปเยี่ยม เขาเรียกว่า ไปเยี่ยมไข้นะครับนะอาหรับคนนั้นนะครับอาหรับบ้านนอกคนนั้นเป็นไข้อยู่ท่านนบีเข้าไปเยี่ยม วะกานะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาดะคละอะลามารีตินยะอูดุฮุกอล ท่านนบีเวลาเข้าไปเยี่ยม ผู้ป่วย คนหนึ่งคนใดนะครับท่านก็จะกล่าวว่าลาบะซะตอฮูรุนอินชาอัลลอฮ์ท่านนบีก็บอกว่าลาบะซะตอฮูรุนอินชาอัลลอฮ์ไม่เป็นไรหรอกนะครับดีแล้วสะอาดแล้วอินชาอัลลอฮ์นบีจะพูดอย่างนี้ นะครับบอกว่า ลาบะซะตอฮูรุนอินชาอัลลอฮ์มาเป็นสำนวนของอาหรับก็เหมือนของเราบอกคงไม่เป็นไรแล้วนะสบายดีแล้วละอะไรประมาณเนี้ยนะครับท่านนบีบอกว่าลาบะซะไม่เป็นไรตอฮูรุนอินชาอัลลอฮ์ตอฮูรุนแปลว่าสะอาด นะสะอาดแล้วอินชาอัลลอฮ์เนี่ยเป็นสำนวนของอาหรับนะครับถ้าแปลเป็นไทยก็อาจจะ มองว่า มันฟังขัดอยู่ แล้วก็อาหรับคนนั้นก็พูดกับท่านนบีว่าลาบะซะตอฮูรอินชาอัลลอฮ์ กอละ กุลตุตอฮูร คนนั้นบอกว่าไม่เป็นไรสะอาดแล้วใช่ไหม ฉันเนี่ยเหมือนกับฉันเนี่ยสบายแล้วใช่ไหม กอละกุลตุตอฮูรคนคนนั้นบอกว่าตอฮูรเหรอสะอาดแล้ววะเนี่ยสะอาดแล้วหมายความว่าหายแล้วเหรอฉันนี่หายแล้วเหรอ พูดกับนบี กัลลาบัลฮิยะ ฮุมะ ตะฟูรุอะตะซูรุ อะลาชัยคินกะบีร ไอ้อาหรับบ้านนอกคนนี้บอกว่าเนี่ย ตัวร้อนแล้วก็ไข้ขึ้นอย่างนี้นั่นหายเหรอ กับคนชราเนี่ยแบบเนี้ย ตุซีรุฮุลกุบูรบอกว่านั่นไอ้ความตายเข้ามาเยือนแล้วหลุมศพมาเยือนแล้ว ฟะกาลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะนะอัมอิซันนบีก็บอกว่าก็เป็นเช่นนั้นกันแล้วกัน นะครับเป็นการ คือขอดุอาให้แล้วแล้วก็ มีการแย้งท่านนบีก็เลยขอดุอาในลักษณะสาปแช่งตามคำขอ ของคนนั้นนะครับที่เหมือนกับว่าอาหรับคนนั้น คือขอในเชิงนบีขอดุอาให้ดีแล้ว เขาก็มาพลิกคำพูดให้เหมือนกับแช่งตัวเองท่านนบีก็บอกว่าก็เป็นเช่นนั้นก็แล้วกัน นะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้คำในบทดุอาที่ท่านนบีขอตอฮูรุนอินชาอัลลอฮ์เวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยท่านนบีใช้คำว่าตอฮูรุนอินชาอัลลอฮ์ นะครับ ดีขึ้นแล้วแหละอินชาอัลลอฮ์นะครับอาหรับใช้คำว่าสะอาดแล้วนะอินชาอัลลอฮ์ถ้าภาษาไทยก็คงดีขึ้นแล้วนะอินชาอัลลอฮ์ประมาณเนี้ยอันนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นการ ขอบารอกะห์จากอัลลอฮ์ นะครับ เป็นการขอดุอาจากอัลลอฮ์ แล้วก็มาดู ใช้คำว่า อินชาอัลลอฮ์ในการ ในคำพูดนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เช่น นะครับ วะลิอันนัลลอฮะชาอะอุกุคือของในอดีตเนี่ย จึงบอกว่าหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์และอันของในอดีตอัลลอฮ์ประสงค์แล้วก็มาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ทีนี้จะมาพูดว่า นี่คือต้นไม้อินชาอัลลอฮ์อะไรเงี้ย นี่คือ มนุษย์อินชาอัลลอฮ์นี่คือท้องฟ้าที่อยู่เบื้องบนเราอินชาอัลลอฮ์ หรือพูดว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ หรือว่าพูดมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์คำพูดลักษณะอย่างเนี้ยนะครับเป็นคำพูดที่เป็นบิดอะห์นะครับไม่ให้พูด นะครับอินชาอัลลอฮ์จะต้องพูดกับสิ่งที่ จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับห้ามพูดสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับ อันนี้ก็ เป็น คำพูด ของ อยู่ในมัจมุอะอัลฟะตาวานะครับ ที่ ได้อธิบายตรงนี้เอาไว้นะครับบทเรียนวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับบทเรียนวันนี้ซึ่งเป็นหะดีษสั้นๆนะครับแต่ว่าให้เราเข้าใจว่าเวลาเราขอดุอาอย่าขอเผื่อนะครับมันเป็นบาปนะครับ คือเราต้องขอด้วยความอยากได้ด้วยความตั้งใจ นะครับก็วัลลอฮุตะอาลาอาลัมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัม